สภาราษฎร สภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบรัตนาพระครูสังฆลักษณ์โกศล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนจะถึงพิธีทอดพระไตรมหาบังสุกุลและพิธีประชุมเพลิง กระผม ครูธงชัยสารพจน์จากโรงเรียนวัดอุดมรังสี ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกร เป็นตัวแทนลูกหลานของคุณป้าไสวผู้วายชน อ่านประวัติ ของท่านเพื่อเป็นบันทึกครั้งสุดท้ายก่อนที่สรีระ ของท่านนั้นจะอำลาจากโลกนี้ไปอย่างมิมีวันกลับ ประวัติ คุณป้าไสว มาวิมล คุณป้าไสว มาวิมล เป็นชาวหนองข้างพลูโดยกำเนิด เป็นบุตรีของคุณตาสุนและคุณยายผลมาวิมล เกิดเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2465 ที่ตำบลหนองข้างพลู อำเภอหนองแขม จังหวัดธนบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งสิ้น 4 คนคือ 1. นางสวิงกันสมบูรณ์ถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางสาวไสวมาวิมลผู้วายชน 3. นายวงมาวิมลถึงแก่กรรมแล้ว 4. นางทองห่อมาวิมล คุณป้าสวัยในครอบครัวตั้งแต่วัยเยาว์ จนกระทั่งเจริญความเจริญของพื้นที่กรุงเทพมหานครขยายออกสู่พื้นที่รอบนอก อาชีพการทำนาจึงต้องยุติลง กับน้องสาวคือคุณแม่ทองห่อมาวิมลจวบจนปัจจุบัน คุณป้าไสวเป็นผู้มีอัธยาศัยที่เป็นมิตรไมตรีกับทุกคน มีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานและบุคคลที่ใกล้ชิด มีจิตเอื้อต่อพระพุทธศาสนา เมื่อมีโอกาสก็ร่วมกับญาติพี่น้องทอดกฐินผ้าป่า สร้างถาวรวัตถุฝากไว้ในบวรพุทธศาสนา ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของโรงเรียนวัดอุดมรังสีตลอดมา โดยปกติคุณป้าไสวเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง
รูปไหนรูปหน่อยหลับตาตะพืช
ไม่เคยเจ็บป่วยด้วยโรคใดๆ แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราก็มีโรคต่างๆเข้าเบียดเบียนบ้าง แต่ก็อยู่ในความดูแลของน้องสาว คือคุณแม่ทองห่อและหลานอย่างใกล้ชิด เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว คุณป้าไสวเกิดอุบัติเหตุหกล้ม ร่างกายเคลื่อนไหวไม่สะดวก ต้องใช้รถเข็นช่วยเดินทางทุกครั้ง อาการโดยรวมของสุขภาพก็ยังคงเป็นปกติ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 คุณป้าไสวมีอาการผิดปกติในร่างกาย หลานๆพาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาชัย 2 แพทย์ตรวจพบ อาการของโรคหัวใจและน้ำท่วมปอด รับการรักษาจนอาการดีขึ้น จึงกลับมาพักผ่อนที่บ้าน ในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 คุณป้าไสวมีอาการอ่อนเพลีย รับประทานอาหารได้น้อยลง และหลานจึงนำเข้าตรวจรักษาอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลจนอาการดีขึ้น จึงกลับมาพักผ่อนต่อที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง และได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 เวลา 2:50 น.ด้วยโรคไตวายเฉียบพลัน ณ บ้านเลขที่ 15 ซอยเพชรเกษม 112/1 แขวงหนองข้างพลู เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สิริรวมอายุได้ 81 ปี เอ้ย 93 ปี คุณป้าไสว มาวิมลได้อำลาจากลูกหลานญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและอาลัยของทุกคน ขอกุศลผลแห่งกรรมดีที่ท่านได้กระทำไว้ขณะดำรงชีวิตอยู่ จงมาเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย หนุนนำส่งดวงจิตดวงใจของท่าน ให้เดินทางสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพด้วยเทอญ อธิษฐานไว้จากใจหลาน ขออาราธนาพระไตรรัตน์จำหลัดล่า ล้อมบุญพาป้าไสวให้ไพศาล คุณความดีที่พร้อมพรั่งเต็มดวงมาร เป็นสะพานสู่ฟากฟ้าอาภาพราย เชิญสถิตทิพสถานพิมานทอง ประทีปส่องเรืองโรจน์โชติแสงฉาย อัญเชิญศูนย์จันทราดาราราย คลี่ขยาย ฉลองคุณบุญทั้งปวง ร้อยดวงใจทุกญาติมิตร จิตอธิษฐาน เชิญวิญญาณป้าไสว สุดแดนสวง พบองค์พุทธ สุดฟากฟ้าดาราดวง คราลับล่วงสุขสวรรค์วิมานเทินด้วยรักและอะไรอย่างสุดซึ้งจาก หลานๆพร้อมญาติพี่น้องทุกคนโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไป ของคุณป้าไสว มาวิมลเป็นครั้งสุดท้าย ในเวลา1 นาทีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านณโอกาสนี้เป็นพิธีทอดพระไตรมหาบังสุกุลและพิธีประชุมเพลิงคณะเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการไพบูลย์กล่อมบรรจง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดอุดมรังสีขึ้นทอดพระไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานพิธีฌาปนกิจศพคุณป้าไสว มาวิมลฝ่ายฆราวาสและขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูอุดมปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีเป็น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในการขึ้นเมรุวางดอกไม้จันทน์พิธีฌาปนกิจศพ คุณป้าไสวมาวิมลครั้งนี้คณะเจ้าภาพกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทน์ทางด้านซ้ายและขวาของฌาปนสถานแล้วลงทางด้านหน้าเพียงทางเดียวเพื่อให้คณะเจ้าภาพได้กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติโดยทั่วถึงและพร้อมเพรียงกันลำดับแรกกราบอาราธนาพระคุณเจ้าสามเณรขึ้นก่อนติดตามด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พฤษภ พกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายดี นรชาติตริวานวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้เป็นพิธีฌาปนกิจศพคุณป้าไสว มาวิมล อันเป็นที่รักของญาติพี่น้องลูกหลาน อันเป็นที่เคารพนับถือของกัลยาณมิตร ในบริเวณใกล้เคียง นับเป็นวาระสุดท้ายแห่งชีวิต หากวางซากโดยญาณวิมาวิมล ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะกราบขอบพระคุณ ในทุกมิตรไมตรี ที่ท่านได้มอบให้กับคุณป้าไสวในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตในครั้งนี้ ในนามของคณะเจ้าภาพ ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านอดีตสสเอกนัฏ พร้อมพันธ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการไพบูลย์กล่อมบรรจง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดอุดมรังสี ในฐานะประธานพิธีในวันนี้ กราบขอบพระคุณท่านร้อยตำรวจตรีบุญยอดแป้นเงิน ร้อยตำรวจตรีบรรเจิดสมบูรณ์คุณนรินทร์ไร้รักษาพันตรีวิจารณ์ตีสงวน พันเอกไพบูลย์ชวนชม อาจารย์จินตนาระเบียบคุณนิรันดร์ผู้ทองและภรรยาสขทรงมนสุดประเสริฐสขธีรวัฒน์ฤกษ์จรัญ กำนันสุพัฒน์ศรีมงคล พันตำรวจโทสุรชัยอรุณฤทธิ์ ลุงชิดแสงสิริประธานมูลนิธิโรงเรียนวัดอุดมรังสี รองศาสตราจารย์วิทยาปัทมรางกูล คุณแววปัทมรางกูล พันตรีโกศลพันเตี้ย พลอากาศตรีสุรินทร์พันเตี้ยอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก คุณทองอยู่ภูมิรักษาร้อยตำรวจตรีแสวงพันเตี้ย อดีตสสกวีการเกษม คุณพ่อผู้ใหญ่ทองดำแย้มที่สุด คุณยุพินสงวนคำ คุณนำพลสงวนคำ คุณเสริมชาญรักษา คุณประสงค์กันสมบูรณ์ คุณวีรศักดิ์กันสมบูรณ์ คุณวีกันสมบูรณ์ คุณวันนีอินบำรุง พี่น้องและหลานๆเขยสะใภ้ของคุณป้าไสวมาวิมล กราบขอบพระคุณ ทุกมิตรไมตรีที่มาร่วมวางดอกไม้จันทร์ ในพิธีฌาปนกิจศพคุณป้าไสวมาวิมลในครั้งนี้ ถ้าการต้อนรับมีความขาดตกบกพร่องด้วยประการใดคณะเจ้าภาพขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ และโอกาสนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดอุดมรังสีโดยเฉพาะเดชะ องค์พระพุทธรังสีองค์พระประธานในอุโบสถ ขอได้โปรด จงเป็น องค์คุ้มครองอยู่ในหัวจิตหัวใจของทุกท่าน ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประสงค์ใด ขอให้สมใจปรารถนาทุกประการ ในนามของคณะเจ้าภาพ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่นำพวงหรีดมาไว้อาลัย คุณป้าไสว นับตั้งแต่วันแรกของการสวดพระ
สวัสดี มาไง
ขี่มอเตอร์ไซค์
อภิธรรม หลายร้อยพวง
<laughs> ระวังมอไซค์ล้ม
ในนามของคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คณะเจ้าภาพจะขอจดจำทุกหยาดน้ำใจที่มอบให้ในวาระสุดท้ายแห่งนี้ ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีเป็นกำลังใจสำคัญที่ช่วยพลิกฟื้นความเศร้าโศกเสียใจอะไรรักให้กับบุคคลอันเป็นที่รักที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับในครั้งนี้ได้เป็นอย่างยิ่ง วันนี้กับผม ครูธงชัยสารพจน์ทำหน้าที่เป็นพิธีกร เรียนเชิญพี่น้องญาติมิตร ขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลเป็นลำดับ พี่น้อง มากหน้า หลายชื่อ นามสกุล บางทีบางครั้งอาจเอ่ยเอื้อนชื่อนามสกุลผิดพลาดโดยมิเจตนา กราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ และที่สุดนี้ กับผม ครูธงชัยสารพจน์พร้อมกระทั่งทีมงาน ประชาสัมพันธ์ ของวัดอุดมรังสี เจ้าหน้าที่ทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านขอยุติการใช้เสียงแต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี เฮ้ยเจ้าภาพขึ้นก่อนเลยเหรอเจ้าภาพ
สวัสดีครับ
เข้าเลย
ดอกไม้อยู่ไหนอะป้านา ป้านาดอกไม้อยู่ไหนอะแล้วดอกไม้จันทร์อะ ดอกไม้อยู่ริมนู้น แม่ขึ้นไปไม่ต้องขึ้นนะ แม่ไม่ต้องขึ้นนะขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยไม้อยู่บนมีพี่พามาเปล่าเนี่ย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขณะนี้บนฌาปนสถานกำลังจะ ทำพิธี ฌาปนกิจศพจริงนะครับฉะนั้นวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติญาติ
เปิดหน่อยเปิดหน่อย ลูกหลาน น้ำหมด
ขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลยครับ
ฟังนะ ไม่มีนะ ลูกหลานทุกคนครับมาพร้อมๆกันเข้ามาก็ได้ครับผมไม่ได้อยู่นะ ลูกหลานทุกคน ตั้งใจนะ ก่อนที่จะได้นำเรือนร่างของคุณแม่ถวายเข้าเตาเผาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะก็พวกเราลูกหลานก็ได้มาการขอขมาลาโทษกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว คนเรานั้นไม่มีชีวิตอยู่ด้วยการใช้ชีวิตก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างด้วยกายวาจาใจนะ วันนี้ท่านถวายเครื่องการเตาแล้วก็ให้ทุกคนได้ขอขมาลาโทษกันเพื่อเวรกรรมต่างๆจะได้ไม่ติดค้างลงไปนะ ทุกคนตั้งใจทำนะครับพนมมือขึ้นแล้วว่าตามนะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม สบประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้า รับหลัง นึกได้ นึกไม่ได้ ขอให้อโหสิกรรม ขอดวงวิญญาณ จงไปสู่ที่สุข และสงบ ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตกาลเทอญ ข้าพเจ้านายณัฐพงศ์สุพรรณ ขอยึดเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพื่อจะได้เตือนจิตเตือนใจเตือนดวงวิญญาณของคุณแม่ให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ได้รำลึกนึกถึงบุญทานการกุศลทั้งหลาย ที่ท่านได้กระทำไว้เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เพื่อบุญทานการกุศลนั้นจะได้มาเกื้อหนุนดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีๆต่อไป บัดนี้ลูกหลานญาติพี่น้องได้มาทำการขอขมาลาโทษแล้ว เวรกรรมต่างๆที่เคยมีเคยอยู่ทุกครั้งในชีวิตบัดนี้ก็ขอให้สิ้นสลายจากกันไป และขอดวงวิญญาณของท่านไปอยู่ในที่สงบเป็นความสงบ ดอกไม้นี้ ข้าพเจ้าและญาติพี่น้อง ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ดี ดอกไม้ให้จะให้นะ